สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอันจะมาตอบคำถามเพื่อนๆที่สงสัยเรื่องของงานซ่อมเสื้อผ้านะคะ หลายคนเนี่ยยังเป็นมือใหม่ที่แบบว่าอยากจะรู้รายละเอียดแบบค่อนข้างที่จะเยอะเขาก็จะส่งคำถามมาหาอันเนาะคือในบางคำถามอะค่ะอันก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าพูดแบบโดยรวมได้นะคะอันอยากจะตอบคำถามแบบเจาะลึกแบบละเอียดนะคะอันก็จะขอแบ่งเป็นคลิปละคำถามคำตอบละกันนะคะเผื่อว่าใครสนใจเรื่องอะไรก็สามารถที่จะแบบว่าไปเปิดดูได้ในคลิปที่ตัวเองสนใจเลยค่ะในวันนี้นะคะอันก็จะพูดถึงเรื่องของ ว่าถ้าหากเราค่ะอยากจะเปิดร้านรับซ่อมเสื้อผ้าสักร้านหนึ่งเราจำเป็นจะต้องไปอยู่ในแหล่งชุมชนไหม อันขอตอบณตอนนี้เลยนะคะว่าไม่จำเป็นค่ะคือณวันนี้เราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถเปิดร้านได้เลยนะคะแต่ว่าข้อดีของการที่เรามีหน้าร้านอยู่แหล่งชุมชนก็คือมันจะทำให้เราค่ะเป็นที่มองเห็นของคนในละแวกนั้นของคนที่เขาผ่านไปผ่านมาค่ะเราก็คือจะได้กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะคะแต่อย่างบางคนก็อาจจะไม่สะดวกเรื่องของเราจะต้องไปวางมัดจำใช่ป่ะในการที่เราจะไปเช่าร้านนะคะถ้าเป็นคนกลุ่มที่ไม่สะดวกที่จะไปมีหน้าร้านแบบนั้นนะคะก็คือเป็นกลุ่มที่ไม่ต้องมีหน้าร้านแบบอันเลยก็ได้ค่ะคืออย่างของอันนะคะตั้งแต่ที่อันเริ่มต้นทำมาเนี่ย อันก็ไม่ได้มีหน้าร้านเลยค่ะอันทำอยู่ที่บ้านที่อันอยู่เลยนะคะแล้วก็หมู่บ้านที่อันอยู่เนี่ยเป็นหมู่บ้านแบบปิดอะค่ะคนนอกเข้ามาก็คือจะต้องแลกบัตรนะคะซึ่งก็มันก็ไม่ใช่แบบแหล่งชุมชนแหล่งแบบคนพลุกพล่านอะไรเงี้ยแล้วก็หน้าบ้านอันนะอันก็ไม่ได้มีป้ายบอกสักคำนะคะว่าอันรับซ่อมเสื้อผ้าอย่างบางคนน่ะในซอยอ่ะเขาก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันทำอะไรอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าหากเราไม่ได้มีหน้าร้านที่คนจะมองเห็นเราอะค่ะเราก็จะต้องทำช่องทางออนไลน์นะคะทุกคนคือณวันนี้ เอ่อช่องทางออนไลน์อ่ะมันเป็นอันมองว่ามันเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากกว่าที่เราแบบอยู่หน้าร้านอีกนะอย่างถ้าเราอยู่หน้าร้านใช่ไหมมันก็จะเป็นกลุ่มคนที่เขาอยู่ในละแวกนั้นที่เขามองเห็นเราแต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มออนไลน์ค่ะเป็นกลุ่มที่มันกว้าง อยู่ที่ไหนก็มองเห็นแล้วนะคะขอเพียงแต่ search เจอเราเขาก็จะเห็นเราละว่าเราทำอะไรอยู่ที่ไหน คือณวันนี้ช่องทางออนไลน์อันมองว่ามันสะดวกมากๆแล้วก็มันสามารถตอบโจทย์ในการทำมาหากินแบบเยอะมากเลยนะคะ คืออย่างของอันน่ะอันก็ทำแบบเป็นช่องทางออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตั้งแต่แรกนะคะกลุ่มลูกค้าที่เขามาหาอันนะคะเขาเขาก็จะค้นหาในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ search ใน Google นะคะคืออันก็จะไปแบบปักหมุดไว้ในแผนที่ก็จะมีช่อง Youtube จะมี Facebook นะคะที่พอลูกค้าเขาเขาค้นหาเราพอเขาเจอเขาก็จะทักมาหาเราค่ะกลุ่มลูกค้าที่มาหาอันก็จะมีสองกลุ่มกลุ่มแรกนะคะก็คือเป็นกลุ่มที่เขาอยู่ไกลๆอะค่ะอย่างเช่นอยู่ต่างจังหวัดเขาก็จะส่งไปรษณีย์มาหาเรานะคะพอเราทำงานเสร็จเราก็แพ็คของค่ะส่งกลับคืนไปให้เขา แค่นั้นเองอันนี้ก็จะแบบง่ายมากๆแล้วก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ บางคนที่เขาแบบว่าเสิร์ชเจอเราแล้วเขาแบบอยู่ไม่ไกลอะค่ะเขาก็อันก็จะนัดเวลานะคะให้เขามาหาที่บ้านซึ่งมันก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มนึงค่ะที่เราสามารถที่จะรับได้นะ คือณวันนี้ทุกคนแบบ คือการสื่อสารมันง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะอะอย่างบางคนมองว่าถ้าหากเราแบบว่าจะต้องอยู่ในแหล่งชุมชนเท่านั้นเราถึงจะเป็นที่รู้จักแต่ความจริงมันไม่ใช่เลยนะคะ เราอยู่ที่ไหนคนก็รู้จักเราได้เพียงแต่เขาค้นหาเราเจอเราก็สามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้สื่อสารกับเขาได้ง่ายขึ้นนะคะพอเขาจะส่งมาก็คือมีขนส่งของเอกชนทั้งแบบทั้งของไปรษณีย์ทั้งของเอกชนนะคะก็สะดวกมากๆในการที่เราจะรับงานนะคะสำหรับคนที่ไม่มีหน้าร้านก็สามารถที่จะทำอยู่ที่บ้านได้นะแล้วก็ทำได้ดีด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวในรายละเอียดของการทำแบบช่องทางออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวอันจะมาเจาะลึกให้กับเพื่อนๆอีกทีนึงนะคะว่าทำยังไงให้คนแบบค้นหาเราเจอแล้วก็ช่อง Youtube เนี่ยมันจำเป็นต้องมีไหมช่อง Facebook แฟนเพจอะไรพวกนี้เราจำเป็นจะต้องสร้างขึ้นมาหรือเปล่าเดี๋ยวในรายละเอียดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวอันจะค่อยๆบอกไปนะคะสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่แบบว่าอยากจะมีอาชีพอิสระที่เป็นอาชีพของตัวเองนะคะซึ่งอันแบบ ขอบอกนะตอนนี้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆมันเป็นอาชีพที่อิสระแล้วก็ มันทำให้เรารู้ว่าความสุขมันเป็นยังไงอะทุกคนกับสิ่งที่เราได้ทำในสิ่งที่รักอะค่ะสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ